ก็สำหรับ case study วันนี้ เป็นกรณีของครูนิวนะครับ คนสิงห์บุรีนะครับ มาเล่าเรื่องของยาย แล้วไฟดับ ผมก็ได้บอกไปแล้วว่าไฟดับอาจจะเป็นเพราะว่า ผู้ล่วงลับอาจจะอยากมาให้รับดูว่าฉันยังอยู่นะ ฉัน รู้นะคุยถึงฉันอยู่เข้าใจนะ คือดวงจิตกระแสจิตของคนเนี่ย มันไว ไวกว่าแสง นะครับคิดปุ๊บถึงเลย แสงเนี่ยต้องแบบวิ่งไปก่อนหน่อยหนึ่งใช่ไหม สิ่งที่ไวกว่าแสงคือ ความ จิตจิตใจความคิดของดวงจิต สมมุติว่าเราคิดถึงพระอาทิตย์ถึงเลย นะ อย่างแสงนี่ต้องพุ่งไปก่อนใช่ไหมจิตจิตนำไปแล้ว เขาก็เลยบอกว่าถ้าใครฝึกจิตให้ มีพลังแข็งแกร่ง ก็จะสามารถ ไวเร็วกว่าแสง ซึ่งจะเป็นผลทำให้ ย้อนอดีต ไปอนาคตได้ นะครับ ข้ามมิติแห่งกาลเวลาได้แต่จริงๆแล้วจากประสบการณ์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องผีต่อ จากประสบการณ์ผมที่ ผมบอกไม่ได้มาโอ้อวดหรือมาอวดตัวหรือมันโกหกมาอะไรนะ ผมย่นระยะทางได้นะตอนจิตเคร่งเคร่ง ตอนบวชเณรบวชพระ แล้วก็ตอนที่จะเกิดอันตรายถ้าจิตสงบนิ่งเนี่ยมันจะวุบผ่านจากจุดที่อันตรายไปได้ ก็จะบอกทุกคนว่า อันนี้ก็ คือหลวงปู่โตท่านสอนว่าให้ทำจิตประหนึ่งว่า ข้ามมิติแห่งกาลเวลาเป็นสมมุติบัญญัติข้ามไปให้ได้ ถ้าทำจิตเราข้ามไปได้ มันก็จะย่นระยะทางไปได้ คือปกติเราเดินเนี่ยขาก้าวเดินเนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นการเวลาของโลกนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนเข็มนาฬิกาเดินเต๊กๆเราก็อยู่อยู่ณปัจจุบันขณะ แต่ถ้าเกิดเราทำจิตว่าง จิตว่างปุ๊บ ข้ามสมมุติบัญญัติก็คือข้ามในเวลาที่มันเดินปกติ สมมุติเรามองมอง ข้างบน แล้วจิตเราก็ ไปเลย ไปเลย ตอนนี้เมื่อจิตเราไปเลยคือจิตเราไวกว่าแสง กายเรามันจะตามไปด้วยไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกสมาธิภาวนา หลวงพี่บางรูปที่ผมเคยเจอท่านบอกว่า ให้ เดินจงกรมเยอะๆแล้วก็เคยเจอไม่แน่ใจว่าใครใครเคยเล่าให้ฟัง เป็นผู้ใหญ่อะไม่ใช่เด็กอะ อืม คือผมเคยคุยเรื่องย่นระยะทางเขาก็บอกว่า คนที่ย่นได้แล้วเนี่ยสมมุติว่าวันนี้ย่นไปแล้วนะ จะต้องกลับมาเดินจงกรมเยอะๆเพื่อ เพื่อแบบคล้ายๆแบบชดใช้ในสิ่งที่ได้ใช้ไป เพิ่มบุญตุนไว้แต่ตรงส่วนเนี้ย ผมยังไม่ค่อยเชื่อนะ ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นการฝึกจิตให้มีพลังแก่กล้า สงบนิ่งเหมือนหลวงปู่โต ผมว่ารังสีวัดระฆังเคยกล่าวไว้ว่า สอนสอน อ่าไม่ใช่หลวงปู่โตขรัวตาสอนขรัวโตขรัวตาคือครูของหลวงปู่โตสมัยที่ท่าน ไปเรียน วิชาที่ฝั่งเขมรนะฝั่งเขมรประเทศเขมร แล้วเจอขรัวตาอันนี้เท่าที่เท่าที่ผมจำได้นะคิดว่าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยแต่คิดว่าจำถูกต้อง ตอนนี้ขรัวตาก็สอนสอนหลวงปู่โตตอนนั้นเป็นขรัวขรัวโต สอนว่า ให้ข้ามสมมุติบัญญัติ แล้วเดี๋ยวก็จะ มาได้ คือขรัวตา พาขรัวโตเข้าป่า พอเข้าป่าปุ๊บท่านก็บอกว่า ภายในเวลาเท่านี้ กลับมาให้ทันนะ ถ้ากลับมาไม่ทันก็อดตายในป่าแล้วขรัวตาก็หัวเราะ <laughs> ขัว ไม่ใช่อ่ะขรัวตาหัวเราะถูกต้องขรัวโตก็บอกว่า อ่าไม่แน่ใจท่านท่านเรียกเรียกว่าอะไรนะ ผมดูดูภาพยนตร์มานานแล้วประวัติ ท่านก็บอกกับขรัวตาว่า อย่าเพิ่งทิ้งท่านไป โอ้โหแล้วท่านจะไปได้ไหมเนี่ย แบบท่านก็กลัวท่านเป็นพระหนุ่มๆอยู่นะ ท่านก็กลัวว่าท่านจะกลับ จะกลับมา สู่ที่วัดที่ท่านเคยฝึกกับ ขรัวตาเนี่ยกลัวกลับมาไม่ทันกลัวกลับมาไม่ได้แล้วก็หลงป่า คือมันก็น่ากลัวนะ ผมบอกทุกคนเลยว่า ชีวิตพระธุดงค์นี่ผมว่าสุดยอดนะ สุดยอด คือพรานป่าหรืออะไรต่ออะไรก็สุดยอดนะ ผมยอมรับเลยว่าใจพวกนี้มันสุดยอดจริงๆเป็นเป็นใจที่แบบไม่ธรรมดา นะ ขอขออภัยเมื่อกี้เมื่อกี้ใช้คำว่ามันไม่สุภาพ ติดปากติดปากมันของผมนี่มันเป็นเหมือนแบบ กันเอง ไม่ไม่ได้หมายถึงลบหลู่ดูหมิ่นหรืออะไร ใจของพระธุดงค์ใจของนายพราน เป็นอะไรที่ยกนิ้วให้และแม้แต่คนที่ ดำน้ำว่ายน้ำ ในน้ำที่มองไม่เห็น มันจะมีอะไรในน้ำก็ไม่รู้แต่ก็ยังลงไปไปจับงูอนาคอนด้าเงี้ยใช่ไหม มีจระเข้ก็ลงไปเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะวันนี้ก็เพิ่งดูคลิปหนึ่ง จับจระเข้ฝรั่งแต่ฝรั่งเขาตัวใหญ่นะจับจระเข้มาปิ้งกินนะ สุดยอดไหม เอาบ้างไหมครับคุณนิวคุณตั๊ก
โอ้โหไม่ไม่ไหวไหมครับ <chuckles>
<laughs> พวกนี้เขาสุดยอดนะยอมรับเลยนะ มันเป็นยอดคนนะ แล้วก็ไม่กลัวไม่กลัวตายไม่กลัวอะไรแต่แต่เขาก็ต้องมีวิชาความรู้มี
ใช่ครับ
มีประสบการณ์นะใช่ไหม ลงไปมั่วๆโดนไอ้เข้งาบไปกินใช่ไหมครับ เขารู้
ใช่ครับ
เขารู้ ก็คนเราเวียนว่ายแต่เกิดมาหลายภพชาติ ผมก็มองว่าคนที่ใจกล้าบ้าบินไปกับอะไร อดีตชาติต้องเคยคุ้นเคยกับสิ่งพวกนั้นแล้วก็เคยผ่านมาเยอะเชื่อไหมครับคุณนิวคุณตั๊ก
เชื่อครับ
เชื่อครับ
อ่ามันเป็นความคุ้นชินแล้วแบบว่าเฮ้ยข้าไม่กลัวอะไรเงี้ย หรืออาจจะเคยเกิดเป็นสิ่งนั้น แล้วก็รู้จิตรู้อะไรต่ออะไรรู้วาระรู้กระแสมีอะไรที่มัน ไม่กลัวไง นะ ก็เอางี้สมมุติคนที่เป็นสัปเหร่อเงี้ย เป็นมาหลายชาติหรือชาตินี้เป็นนานเลยพอตายไปเกิดใหม่จิตมันก็คุ้นอยู่ลึกๆใช่ไหมว่า เอ๊ะไม่กลัวคนตายไม่กลัวผีประมาณนี้ประมาณนี้ อย่างผมก็ตอนเด็กๆเล่นดนตรีไทยเกือบสามปีกว่าๆประมาณนี้ ก็เห็นศพเห็นอะไรต่ออะไร พอเอางี้สมมุติว่า จับทุกคนเนี่ยรวมทั้งผมเนี่ย ไปปล่อยกลางป่าช้านะ คนไม่มีประสบการณ์เคยอยู่กับผีกับคนตาย จะเป็นยังไงครับครูนิวคุณตั๊ก
ผมว่า ขาเดินอาจจะเดินไม่ออกก็ได้ครับ <chuckles> บางคนก็อาจจะ
อ่า
เป็นลมไปเลย
เป็นลม
อาจจะสติแตกบางคนอาจจะเพี้ยนไปเลย
ครับ
นั่งร้องห่มร้องไห้หลุดโลกไปเลยออกมาจากตรงนั้นอาจจะบ้าไปเลยก็ได้บางคนนะใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อย่างผมนี่ผมเคยเล่นดนตรีไทย นอนคนเดียวในงานศพแล้วก็ ศาลาโดนล็อกศาลากว้างๆล็อกประตูประตูลูกกรงเหล็ก ศพก็นอนอยู่ในโลง บางงานหนักกว่านั้นเผลอนอนหลับศพยังไม่เข้าโลงเลยนอนอยู่บนเตียง เตียงที่คนมาลดน้ำศพอะโต๊ะอะโต๊ะใหญ่ๆอะ แล้วผมก็นอนอยู่กลางวงดนตรีไทย แต่แต่เคยมีนะอันนี้ไม่ได้มาอวดความเก่งนะ เคยดูบางคนแบบว่าเป็นศพแบบหน้าตาใจดี ประวัติเนี่ยดูแล้วเป็นคนดี <coughs> เคยเหมือนกันนะ เอาเลยฝึกจิตฝึกจิตตอนเด็กๆไม่รู้มันมันคิดมันเองนะตัวผมคิดเองนะ ลองลองดูเลยว่าเราจะกล้าไหม แล้วก็ดูแล้วศพเนี้ยใจดี ถ้าเป็นผีก็เป็นผีใจดี ผมเอาหมอเนี่ยไปนอนไปนอนข้างหน้างานเนี่ยไอ้ก่อนที่คนจะเดินไปไปไปจุดธูปไหว้อะ ข้างหน้าเนี่ยนอนตรงนั้นเลย แล้วก็คิดว่า คือมันมันเป็นอะไรที่ฝึกไง ถ้าเราเอาชนะความกลัวได้ใช่ไหม มันก็เหมือนถ้าเป็นการ ฝึกความแข็งแกร่ง จิตเราก็ผ่านไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว นะครับคุณตั๊กกับคุณนิวอยากไปฝึกอย่างนี้บ้างไหมครับ
ก็มีโอกาสก็อยากไปครับ
อืมอย่างบางคนก็ ที่อะไรนะขึ้นมอขึ้นมอใช่ไหม ไป ไปนั่งหน้าโลงศพ ไปอะไรต่ออะไรแต่เขาให้นั่งสมาธิห้ามนอนใช่ไหม เออ เดี๋ยวมีคนขอขึ้นคือใคร คุณบิ๊กเมาส์ขึ้นมาห้ามด่านะครับผมห้ามมาว่าอะไรนะครับ ผมผมเสียวมากเลยเพราะว่า แต่ละคนที่ขึ้นมาเนี่ยผมไม่รู้เขาคือใครนะ เขาคือบุคคลหน้าใหม่นะ สวัสดีคุณบิ๊กเมาส์ครับผม เคยเจอผีไหมครับ
เคยครับ
เสียงคุ้นๆนะครับผม เคยเคยขึ้นมาเล่าไหมครับ
เคยครั้งหนึ่งครับ
อ่าเรื่องอะไรครับ
เอ่อ เรื่อง อะไรนะเดี๋ยวก่อนที่ว่านั่ง นั่งแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ได้ยินเป็นเสียงคนเดินนะครับ
อืม อืมก็ก็บอกทุกคนก่อนว่า
ใช่ครับ
อ่าผมทำมาจะจะใกล้จะครบปีแล้ว มากันเต็มเลยบางครั้งก็ อาจจะจำรายละเอียดอะไรไม่ได้นะ แล้วแล้วตอนนั้นที่เล่านั้นผมนั่งหลับในหรือเปล่าครับ
นั่งหลับในหรือเปล่า ไม่รู้ครับผมน่าจะหูเพี้ยนนะมั้งครับน่าจะคิดไปเองครับ
อ่ะ ให้ครูนิว
เอออันนี้แป๊บนึงนะครับ
อ่ะครับให้ให้สองแป๊บครับเชิญครับ
ก็คือผม
อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแป๊บเอาเอาเอาแป๊บแป๊บพลาสติกหรือแป๊บเหล็กครับผม
ผมจะถาม เอาแป๊บเหล็กดีกว่าครับจะได้แข็งแข็งหน่อยครับ
เล่าเล่าได้ครับถามได้ครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้เอ่อผมแบบขอขออนุญาตทุกคนนะก็คือว่าผมอยากจะถามพี่โชคอย่างนี้ว่า
ครับ
เออเรื่องเรื่องเรื่องของคุณของคุณแหยมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเงี้ย
โอ้โห เรื่องนี้นะครับผมผมไม่คุยเลยครับผม
ทำไมครับ
อ่า
ไม่ไม่ก็คือแบบว่ามันก็คือแบบว่าวินวินวินไงก็คือว่า
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมผมถามแอดมินผมก่อนคุณกัลยาได้ยินใช่ไหม เปิดไมค์แล้วควรจะคุยไหมเนี่ยคนเนี้ย ผมไม่อยากพูดถึง
ไม่ไม่ก็คือว่า win-win เลยก็คือแบบว่า win-win เลยจะได้แบบไม่ต้องมาผิดใจกันแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนคุณบิ๊กเมาส์คือใครเกี่ยวอะไรกับกับกับคนนั้น เป็นอะไรกัน
อ๋อก็คือว่าผมอ่ะเป็นเอ่อเป็นเพื่อนของคนนึง ที่ว่าถูกเอ่อถูกพี่โชคอ่ะส่งคลิป แล้วก็พร้อมพิมพ์พิมพ์ใต้คลิปไว้ว่า อย่าไปยุ่งกับคนนี้นะ ผมก็เลยอยากจะมาถามพี่โชคว่าสิ่งที่พี่โชคอะถามไปมันเอ้ยสิ่งที่พี่โชคส่งไปแล้วก็
อืม
พิมพ์ชื่อนั้นไปมันหมายความว่าอะไร
อืมผมผมเป็นคนพิมพ์อะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ครับแต่ถ้าเกิดพี่โชคไม่เชื่อก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมอ่ะจะขอเพื่อนคนนั้นแต่ตอนนี้เขาน่าจะหลับแล้วอ่ะฮะ
อ่ะ คุณคุณกัลยา คือผมไม่เคย ส่งให้ใครยังไง
ก็ก็อันนั้นก็อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่า
อ่ะอ่ะพูดพูดซิว่าเขาเขาคือใครอ่ะบอกมาเลยเนี่ยอ่ะบอกมาเลย
เออแต่ ผมไม่รู้ไม่รู้จักชื่อเขาอะครับก็คือคุณแหยมอะเขาเขาบอกมาอีกทีนึง
อ่า
แต่เขาว่ามีแต่เขาว่ามีภาพหลักฐานอยู่แต่ผมไม่ได้ขอไว้
นิดหนึ่งคุณบิ๊ก คุณบิ๊ก คุณกัลยาได้ยินไหมคุณกัลยาเปิดไมค์ขึ้นมาคุยหน่อย จริงๆผมจะคุยเรื่องผีนะ
แต่โดยมากจริงๆแล้วนะไม่เคยเห็นพี่โชคส่งภาพส่งอะไรให้ใครนะไม่มีพี่โชคส่งนะ
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีภาพไม่มี
ไม่มีนะคะ
ว่าชื่ออะไรกัน
เพราะว่า
สิ่งที่ผมกลัวคือบอกสี่สิบหกยูสนะ ผมมาทำรายการเนี่ย มีทั้งคนรักคนเกลียด เจอทั้งคนดีดีมาก
ใช่
ดีปานกลางคนเฉยๆและคนเลวเลวน้อยเลวมากเลวสุดๆนะครับ
พี่โชคไม่เคยส่งข้อความส่งอะไรไปหาใคร
เจอเจอในหนึ่งเกือบหนึ่งปีที่ทำรายการผีมา ซึ่งไม่คิดจะเจอ ผมเกรงว่าบางคน จะสวมรอยและเอาชื่อผมแอบอ้างไปนะครับผม
อันนี้ควรแล้วล่ะ เป็นได้
นะ เพื่อให้คนมองผมในทางแง่ลบเลวร้าย
อ๋อก็คืออันนั้นน่ะก็คือว่าจริงๆมันก็ไม่มีทั้งใครถูกแล้วก็ใครผิดแต่ทีนี้ก็คือว่าอยากถามมาก็คือแบบว่า คือตอนนั้นน่ะคือเห็นพี่แหยมเนี่ยก็คือเคยไปหาที่ว่าที่เออเขาเรียกอะไรเคยไป
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าพูดชื่อนะ
อย่า
เคย
ว่า
อย่าเอ่ยชื่อนะ
ชื่อเลย
ให้พูดว่า
อย่าห้ามเอ่ย
อ่าฮะ
ยอยักษ์ก็พอ ไม่ไม่เอาไม่เอา
อ่าอ่ายอยักษ์
ถ้าถ้าเกิดพูดแล้วหมายถึงคนนั้นได้มันจะเป็น โดนฟ้องได้ เดี๋ยวหาหลักฐานกันวุ่นวาย
อ๋อโอเคโอเคอ่าโอเคโอเคอ่ายอยักษ์ก็ได้ครับ
แม่ไม่เอายอยักษ์
ก็คือว่าผมอะเคย อ่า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 ป้าคนนั้นก็ได้อ่ะป้าคนนั้นก็ได้อ่ะ
เอางี้
อย่างคือป้าคนนั้นน่ะก็คือแบบว่า
เรื่องเนี้ยสี่สิบสี่ยุทธเขามารอฟังผีเขาไม่อยากจะฟังเรื่องนี้หรอกเข้าใจไหมบิ๊กเมาส์ จริงไหมครับสี่สิบสี่สิบสองยุทธ
เขาอันนั้นน่ะก็คือเข้าใจก็คือว่าผมอะถามถามพี่โชคก็คือแบบว่าถาม
คุณกัลยา บิ๊กเมาส์เป็นเพื่อนกับคุณกัลยาไว้เลยแล้วเดี๋ยวมาคุยกันนอกรอบ
อ่าได้ได้ก็คือส่งส่งลิงก์ส่งอะไรบ้านเขียวบ้านฟ้าอะไรก็ส่งมาก็ได้ครับแล้วก็คุยนอกรอบก็ได้ครับ
คุยหลังไมค์ดีกว่าอันนี้มันเป็นรายการเล่าเรื่องผีไม่ได้มา
จบเถอะค่ะ อืม
เข้าใจนะบิ๊กเมาส์มันไม่ใช่เวลาจะมาคุยเรื่องพวกนี้เข้าใจไหม
มันไม่ใช่เรื่อง
บิ๊กเมาส์โตโตพอที่จะเข้าใจหรือยัง
ไม่ไม่หมายถึงว่านอกรอบไงหมายถึงว่านอกรอบเงี้ยจะก็นับมาเลยว่าบ่ายโมงสองโมงอะไรเงี้ยก็ add กันมาคุยได้เลยอะไรเงี้ย
ใช่เนี่ยขนาดคุณสิบเอ็ดขวัญข้าวอะไรเขารอฟังผีกันอยู่คุณโผล่มาคุยเรื่องอะไร
ก็เดี๋ยวผมทักไปคุย
เนี่ยเขายังบอกว่าหลังบ้านครับ
อ่ะเนี่ยติดต่อคุณกัลยาแอดมินผมไปเลยครับ
ก็หลังหลังบ้านเนี่ยก็คือก็คือพี่ อ่าได้ได้ครับ อ่าเดี๋ยวผม add ไว้นะครับ
บิ๊กเมาส์นี่ใช่ใช่คนที่วันนั้นใช้ชื่อโชคไหมครับมีหลายยุทธหรือเปล่าครับ
กี่โมงครับพี่กัลยาครับ อ่าใช่ใช่ครับ
นั่นไงผมว่าแล้วไง แล้วแล้วทำไมถึงสนใจเรื่องพวกนี้เพราะอะไร
ก็เพราะว่าผมเห็นคือผมเห็นอะป้าคนนั้นอะเขาก็เป็นคนดีอ่ะแล้วก็เป็นคนที่ว่าช่วยคนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เห็นป้าคนนั้นอะมาที่บ้านบ้านพี่
ป้าคนนั้น ป้าคนนั้นคือใครป้าคนนั้นคือใครครับ
บ้านพี่โชค
ป้าคนนั้นคือใคร
เอ้า คุณแหยมครับ
โอ้เรียกคุณป้าเนาะ
อ่ะก็ไม่ให้บอกว่าไม่ให้ใช้ชื่อนั้นผมก็เลยเรียกว่าป้าอ่ะ ทีนี้ก็ถามว่าป้าคือใครอีกอ่ะก็คือคุณแหยมอ่ะฮะ คือผมเห็นอ่ะเขาไปบ้านพี่ด้วยอ่ะแล้วอยู่ดีๆก็คือ
อ่า เอาโอเค
ผิดใจกันผมก็เลยอยากรู้ว่าเอา
เมื่อเมื่อเมื่อพูดอย่างนี้แล้ว
ไปดีกว่าทางนี้
มันผิดใจเพราะว่าอะไรแค่นั้น
หยุดเลย เดี๋ยวช่องจะบินเขาเล่าเรื่องผีเขาซ้อมเรื่องผีกันอยู่งั้นลงก่อนหลังไมค์ดีกว่า
เออ
อย่าเพิ่งมาเถียงกันตอนนี้เลย
ไปบิ๊กเมาส์ลงไป
งั้นก็ไม่จบหรอกคืนนี้ งั้นก็จะไม่ได้เล่าหรอกเรื่องผีอ่ะ
เออคือบอกทุกคนก่อนนะ
เอาละพี่โชคเอาลงละ
เอาลงไปแล้ว แน่ไหมคนอื่นเขาจะฟังเรื่องผีคุณมาอยากรู้ปัญหาอะไรต่ออะไร
อืม
ชีวิตคนเราเนี่ยทำงานเนี่ย มันก็เจอทั้งคนดีคนธรรมดาคนเลวใช่ไหมครับ คนที่ คิดจะ ทำร้ายคนอื่นด้วยเหตุต่างๆนานาทางกายวาจาใจมันก็มี
แต่จริงๆอยู่กับพี่โชคมาพี่โชคไม่เคยไปพูดอะไรไปรอบอื่นเลย
อ่ะผมบอกบอกบอกห้าสิบห้ายูสนะ
ไม่เคยไปใส่
บิ๊กเมาส์ฟังอยู่นะ ผมมีจิตปรารถนาดีเมตตาเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน คนที่มามีปัญหากับผมเนี่ยคืออกัลยาณมิตร บางคนเป็นมิจฉาชีพ แฝงมา เข้ามาดูในช่องเข้ามาเล่าเรื่องผีเข้ามาพูดคุยเข้ามาชวนไปทำบุญ ไปทำถวายพระทำอะไร แล้วสุดท้าย กลายเป็นอะไรที่ เป็นมิจฉาชีพใช้คำนี้ละกัน ตอนแรกผมก็นึกว่าเขา
อืม
จะดี ไปไปมามา โอ้โห สุดๆไม่ดีสุดๆบอกแค่นี้แหละนะ
ใช่
บอกแค่นี้เลยนะ จะไม่พูดเยอะเพราะว่า ช่องเล่าเรื่องผีไม่ใช่มาช่อง คลี่คลายปัญหา นะครับเอางี้ผมเปรียบเทียบบอกทุกคนนิดนึงว่าเวลาเราดูรายการ เอาตีสิบวิทยวัฒน์ อะไรต่ออะไร เขาจะมีสคริปต์ตอนนี้เล่าเรื่องผีตอนนี้เล่าเรื่องบันเทิงเล่าเรื่องอะไร ไม่ใช่โผล่มาคนในห้องส่งเอ้ยขอโทษครับ คุณอ่ะสมมติคุณเอคุณเอวันนั้นผมเห็นไอ้คนนั้นน่ะอยู่อีกห้องนึงอยู่อีกรายการนึงเขาว่าคุณน่ะคุณไม่ผิดเอ้ยคุณผิดคุณไม่ผิดคุณมีปัญหาอะไรครับมันไม่ใช่เวลาเข้าใจไหมคุณบิ๊กเมาส์ คุณต้องโตกว่านี้นะครับ เข้าใจนะ แล้วไม่ใช่ก็มาเอ่ยพูดชื่อเขา คุณโดนเขาฟ้องหมิ่นประมาทได้นะ แล้วเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งมีหลักฐานไหม
ใช่ตอนนี้เอ่ยชื่อไม่ได้นะเอ่ยชื่อมีปัญหาทันที
มีหลักฐานไหมมาเอ่ยชื่อฉันคุณบิ๊กเมาส์ ใช้คำว่าซวยเลยนะครับ จริงไหมคุณกัลยาคุณป้อม
ได้
ใช่ค่ะ
นะครับทางกฎหมายเขาจะถือว่า
เอ่ยชื่อไม่ได้นะตอนเนี้ย
เอาหลักฐานเป็น
มีคอมพิวเตอร์รปภเอ่อคุ้มครองตอนเนี้ย
สำคัญ อ่ะเรื่องผีมามาเลยครับ บิ๊กเมาส์นี่
เล่าผีดีกว่า
ไม่รู้เป็น spy สายลับใครมาให้ป่วนหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะ ใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะวันนั้นมาถึงก็พิมพ์ว่าที่เคยนินทาอะไรต่ออะไรผมนะ
ได้
ไม่เคยนินทาใครลับหลัง คนที่ดีๆไม่พูดอย่างนั้นเข้าใจนะผมถือศีล
พี่โชคมา ไม่ใช่เรื่องมีเรื่องวุ่นวายภายนอก
รักษาศีล แล้วก็ถือสัจจะเป็นที่ตั้งนะครับผม
ใช่
ตั้งใจทำแต่ความดี
ใช่
ถ้าคุณเป็นคนดีผมจะไปนินทาคุณทำไม
อยู่กับพี่โชคมาตั้งแต่เริ่มเปิด เปิดเว็บแล้วรู้พี่โชคเป็นคนไม่ใช่คนอย่างนั้น
เออ
ตั้งแต่พี่โชคเริ่มเปิด
และผมถามคุณหน่อยนะคุณไปเจอช่องอะไรต่างๆเนี่ย
ผีมา
คนดีๆเขามีไหมทำคลิปด่าคนน่ะทำคลิปใส่ร้ายป้ายสีคนน่ะ
อืม
มีไหม ซึ่งผมคนหนึ่งผมไม่ทำ มีบ้างก็คือไม่ไม่ได้ทำว่าใครแต่แบบสอนเป็นข้อธรรมข้ออะไร นะครับ
ใช่
นะครับนิดดิ นิดเดียว
โดนหลอกไง
อย่างคำคำสอนเจ้าคุณนรรัตน์อย่างเงี้ยนะ เออมีมีไม่มากแต่ไม่มีแบบไปเอ่ยชื่ออะไรบางช่องเอ่ยชื่อผมก็เคยโดนเอ่ยชื่อ ด่าว่าเละเทะไปหมด
อืม
นะครับซึ่ง ปัญญาชนคนดีกัลยาณมิตรเขาไม่ทำกันจริงไหม
ใช่
อ่าพูดแค่นี้ทุกคนเข้าใจนะ คนดีๆเขาไม่เอาใครมา ใน เขาเรียกว่าอะไร มาด่ามาว่า
แล้วอยู่กับพี่โชคมาตั้งแต่เป็นเป็นปีเข้าปีที่พี่โชคเปิดนี่พี่โชคไม่เคยไปยุ่งเรื่องคนอื่นไม่เคยนี่มีแต่คนอื่นเอาปัญหามาให้ทั้งนั้น
ก็อย่างคำว่ามึงกูเนี่ยถ้าผมบอกทุกคนเนี่ยเชื่อไหมว่าชีวิตผมคำเนี่ยผมเติบโตมากับพี่สาวผมเขาเลี้ยงให้แบบไม่พูดคำนี้ คำนี้ถ้าไม่สุดๆจริงๆเพื่อนไม่ว่าผมไม่มาทำให้ผมโกรธจริงๆผมผมไม่พูดเลยนะ
ใช่
เออ พูดไปก็จะจะไปพาดพิงไปไปเกี่ยวเนื่องกับใครที่แบบ มีมีบางคนเข้ามาในรายการพูดมึงกูเลยผมบอกเฮ้ยเปลี่ยนเป็นคำสุภาพได้ไหมเขาก็จะบอกว่าเอ้ย กูพูดอย่างเงี้ย กูพูดอย่างนี้ตลอดกูไม่เคยใช้คำว่าเธอฉันนายคุณอะไรเลย กูพูดว่ามึงแล้วก็กูผมฟังแล้วเราเรียนเราเรียนมาแต่เด็ก มึงเนี่ยมันใช้กับเพื่อนกันใช่ไหม บางคนขึ้นมาในไลฟ์มาเล่าเรื่องผี มึงเอ้าพูดกับผมว่ามึงแล้วบางครั้งผมอายุมากกว่าเขาเนี่ยมามึงมึงอะไรใช่ไหม จริงไหมคุณป้อม
ใช่
คือแม้จะเป็นภาษาพ่อขุนรามหรืออะไรต่ออะไร
ถูกต้อง ของคุณแหละ
มันก็ไม่ควรนะใช่ไหม หรือบางคนบอกเอ้ย
คนต้องให้เกียรติ
อืม
ใช่ต้องต้องแบบคำสุภาพใช่ไหม
มารู้ข้อมูล
แล้วแล้วผมก็พูดไปเลยว่าพระเนี่ย
ใช่
ผมบวชมาพระบางรูประดับหลวงพ่อสายป่า ยังไม่พูดมึงกูผมบวชไม่เคยได้ยินท่านพูดเลยท่านก็พูด อ่ะสมมุติเป็นพระก็แบบอ่ะครูบาเนี่ย ครูบาโชคเนี่ยใช่ไหมหลวงพ่อเนี่ยจะได้พูดแค่นี้แหละไม่มีเฮ้ยมึงว่าไง กูหลวงพ่ออะไรไม่มี มึงไอ้พระอะไรมันมันไม่ใช่อ่ะนะครับและพระพุทธเจ้าท่านเป็นลูกพระมหากษัตริย์ อย่าลืมนะว่าพระพุทธเจ้า ท่านเป็นต้นแบบเป็นพระบรมมหาศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ ใช่ไหมครับ ท่านเป็นกษัตริย์ ขัตติยะผู้ยิ่งใหญ่ ศัพท์ของท่านเป็นศัพท์ชั้นสูงพระหรือเณรที่มาเป็นสาวกพุทธบุตร ก็ต้องตามดำเนินรอยตามคือพูดด้วยคำสุภาพเข้าใจนะ แต่เราอาจจะเจอบ้าง อย่างหลวงตาบางผมผมไม่พูดว่าใคร พูดกับสมมุติคนเลวมาเนี่ยที่ผมเคยไปเจอผมเคยไปนอนที่วัดท่านหนึ่งคืนไปพักไปปฏิบัติธรรมตอนผมเป็นหนุ่มๆเรียนปริญญาตรี มันมีรถตู้คันหนึ่งเข้ามา ท่านพูดออกไมค์เลย พวกท่านก็จะบางครั้งก็ไม่มีคำว่ามึงกูหลุดแบบหลุดมาเท่าไหร่แต่จะเป็นคำแบบแรงมากเลยฟังแล้วแบบเหมือนแบบ คล้ายๆจะ ไม่เชิงแช่งชักหักกระดูกแต่ เหมือนคำว่าหนักมากๆฟังแล้วตกใจเลยแบบสะดุ้งเลยว่าโอ๊ย คำนี้หลุดออกจากปากท่าน แต่สุดท้าย ท่านเป็นจิตเมตตาท่านพูดเพื่อจะกำลาบมันไม่ให้มันไปทำความเลวความชั่ว นะครับแต่แต่พระรูปเนี่ยท่านเป็นพระผู้ใหญ่ท่านบรรลุธรรมแล้ว บวชมานานมากนะ ซึ่งท่าน ท่านมีอนาคตังสญาณรู้อดีตรู้อนาคตรู้อะไรต่ออะไร นะครับผม แล้วก็มีอะไรที่ไม่ธรรมดานะ ผมพูดแค่นี้แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปสมมุติมีลูกศิษย์สมมุติลูกศิษย์อายุมากกว่ามามาพูดเฮ้ยมึงอะไรงี้ผมว่ามันไม่ควรนะจริงไหม บางคนก็บอกเอ้ยคุณไม่ชอบก็ผ่านไปเอาผมผ่านแน่นอน
จริง
นะครับ
จริง
อันนี้ขอบอกทุกคนนะ
ใครเข้ามาฟังก็ซึ่งต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่
ถูกต้องดำเนินตามพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นกษัตริย์นะครับ และลองดูดีๆพระที่บรรลุธรรมเป็นอริยะโดยแท้ ท่านจะสงบ สุขุม ไพเราะพูดจาน่าฟัง ละมุนนุ่มหูเทศให้คนจิตสงบด้วยความนุ่มนวล นะครับ แต่อาจจะมีบางรูปที่แบบอ่ะบางคนบอกเอาหลวงพ่อคูณเงี้ย ไอ้นั่นก็เออขอขอโทษกรรมนั่นก็ อ่าเป็นอะไรที่ ที่ท่านแบบ เกิดมาภาษานั้นใช่ไหมตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม แต่เวลาท่านเจอ
อันนั้นเขาภาษา
ท่านเจอสมเด็จพระเทพเห็นไหมท่านเจอสมเด็จพระเทพท่านก็เผลอพูดมึงกูใช่ไหม
แต่ละถิ่นไม่เหมือนกัน
แต่สุดท้ายพอท่านรู้ตัว องครักษ์สมเด็จพระเทพหรืออะไรก็ก็สะกิดสะกิดหรืออะไรเงี้ย ท่านก็เปลี่ยนคำพูด
เห็นตั้งแต่กี่รุ่น
ท่านก็เปลี่ยนคำพูดนะ
กี่รุ่นกี่รุ่นแล้วมาอิจฉาพี่โชคมีแต่แพ้ภัยไปตัวเองหมด
เออก็ก็
มันก็แพ้ภัยไปตัวเองหมด
บอกบอกทุกๆคนเลยนะว่า ไอ้บางคนอาจจะไปเจอเขานินทาว่าร้ายผมเนี่ยให้บอกให้ให้รู้เลยเลยว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น ในความเลวที่เขา ประเคนมาให้นะครับ ก็ทำอะไรก็แล้วแต่ผมอยู่ในศีลในธรรมมันจะย้อนกลับร้อยเท่าพันทวีคูณ และก็เร็วด้วยนะ
เขาก็แพ้ภัยไปเองหมดเลยพี่โชคกี่รุ่นละ
อืม
แพ้ภัยหมด
อ่ะ
เห็นเข้ามาแต่ละคนพระองค์
เล่าผีดีกว่า
เล่าเรื่องผีครับผม
เอฟซี